ก็จะแนะนําระบบน้ํามันเบรกนะครับน้ามันเบรกน้ามันเครื่องนะครับแล้วก็น้ํามัน Power. เพ w เวการเช็คสายพานการเช็คน้ําหม้อน้ำํำการเช็คแบตเตอรี่น,น,ะนะครับก็คือที่เขาเรียกว่า วิธีการเช็คของเหลวนะครับของเหลวของรถก็จะมีน้ํามันเบรกนะครับน้ํามันเครื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่อนะแ,แล้วก็น้ํามันพวเวอานนะครับมีอยู่สามสี่อย่างนะครับก็ทุกคนจะได้มีความรู้นะฮะสามารถนําไปใช้หรืออ่จะได้ มีความรู้ไปเช็คกับรถที่บ้านได้นะครับก็จะเป็นวิธีเช็คเครื่องยนต์เบื้องต้นนะครับหรือวิธีเช็คลมยางนะครับก็จะมีครูของเราแนะนำก่อนก่อนเข้าอบรมกันวันนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าเานะครับผมมารีวิวการทำงานของเรานะครับให้ ให้ดูสักหนึ่งคลิปนะฮะก็ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมเราเรียนพร้อมสอบไปขับขี่นะครับสอบในโรงเรียนนะครับเราไม่ได้สอบขนส่งนะครับอ่ะก็สอบในสนามเลยนะครับสนามสอบของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสอบที่นี่นะครับออกไปรับรองจากที่นี่นะครับอ่าเสร็จจากการสอบก็ทุกคนก็สามารถไปถ่ายรูปที่กรมขนส่งได้เลยนะครับผม